สวัสดีนะครับเพื่อนชาวสวนคลิปนี้ผมพามาดูนะครับเราจะทำใบทุเรียนอย่างไรให้เขียวเข้มเงามันวาวช่วงที่กำลังจะเตรียมสะสม ทำดอกนะครับนะใบเขียวเข้มเงามันวาวมีชีวิตชีวาเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเพื่อนนะยิ่งดียิ่งใบชูชันนะครับตรงเนี้ย นะครับเพื่อนๆใบชูชันทุกอันเลยนะครับเนี่ยใบชูชัน จะได้มาจากปุ๋ยตัวไหนนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนอาจจะเห็นนะครับนะหลายๆคลิปหลายๆอาจารย์ที่ลงมาหลายๆคนที่ลงมาในใบเขาจะดำปึ๊ดเลยนะครับมันจะมีวิธีทำอยู่นะเพื่อนนะแต่ของผมเนี่ยปานกลางนั้นเพื่อนนะปานกลางก็คือไม่เขียวไม่ดำไม่ดำจนเกินไปนะครับก็มีเขียวเข้มอย่างเต็มที่แล้วก็เงามันเฉยๆนะครับไม่ถึงขั้นดำเหมือนกับของอาจารย์หลายๆคนนะครับเพื่อนครับนี่นะครับ ผมไม่เอาเยอะนะครับนะเอาแค่พอสมควรแค่พอเขาไปได้นะครับเพราะว่าเราเป็นมือใหม่นั้นจะทำรุนแรงไปเนี่ยเราอาจจะเดินผิดพลาดได้นะครับนะขับรถมือใหม่ขับรถเพิ่งหัดขับรถขับเร็วเกินไปอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเพราะงั้นเรามาทำไปเอาแบบพอดีๆนั่นเพื่อนนะพอเรียกว่ามีใบเงามันที่จะเตรียมให้ดอกให้ลูกเราได้อย่างสมบูรณ์นั่นเองตัวแรกนะครับปุ๋ย เอ็น พี เค ธาตุหลักของทุเรียนจะทำให้ทุเรียนนั้นเจริญเติบโตทางรากทางต้นทางกิ่งทางใบทางยอดได้ดีก็คือ เอ็น พี เค นะครับแต่จะไม่ทำให้ทุเรียนนั้นเขียวเข้มปัดได้นะครับนะและจะมีตัวสำคัญอีกตัวอีกคู่กันก็คืออ่า ปุ๋ยยูเรียกับแมกนีเซียมนะครับผมเองนี่จะได้มาจากก็ปุ๋ยตัวหน้าที่เราใส่ในในปุ๋ยสูตรนั่นแหละครับเพื่อนแล้วก็แมกนีเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมเนี่ยผมก็จะฉีดเป็นประจำอยู่แล้วนะครับให้กับทุเรียนเพื่อจะเตรียมทำดอกก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมก็จะไม่ขาดนั่นเองนะครับก็คืออยู่ในธาตุรองนั้นเพื่อนนะความเขียวเข้มมันวาวอยู่ในธาตุรองหรืออยู่ในปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆนะครับ โดย อินทรีย์เคมีก็มีนะครับนะแล้วก็อินทรีย์ล้วนนะครับน่าจะได้ความเขียวมันวาวนะครับโดยเฉพาะถ้าใครใส่ปุ๋ยพี่คิงนะครับนะปุ๋ยพี่คิงปุ๋ยอินทรีย์โดดๆเลยของพี่คิงนะครับถ้าต้น ห้าหก ปีอย่างนี้นะเพื่อนนะใส่ได้ถึง ต้นละ สี่ห้า กิโลนี่รับรองได้เลยนะครับใบนี้จะเงามันวับเลยเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยมันก็เป็นราคานะทุกอย่างก็แลกมาด้วยเงินนะครับด้วยด้วยราคาของที่เราต้องจ่ายนะครับเพื่อนถ้าใครมีสตังค์ที่จะซื้อนะครับปุ๋ยอินทรีย์ผมแนะนำเลยนะครับของพี่คิงนะถ้าใส่ได้ต้นละ สี่ห้า กิโลเนี่ยใบจะเขียวเข้มมันวับเลยนะครับเพราะว่าเขาจะครบธาตุรองเขาจะครบนั่นเองนะครับนะธาตุรองครบและธาตุรองชั้นสูงนะเพื่อนแล้วก็มีเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับที่จะช่วยจะให้ทุเรียนเรานั้นไม่ไม่เอ่อเป็นเชื้อราด้วยนะครับเพื่อนๆครับ และอีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับที่เพื่อนๆเห็นเขาอาจารย์ต่างๆที่เขาใช้กันนะครับแล้วใบดำเลยนะเพื่อนนะใบดำปึ๊ดใบผมเห็นผมยังสะออนเลยนะครับใบที่ดำเข้มแต่อย่างที่ผมบอกมานะครับผมไม่ต้องการขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าต้องการนั้นเพื่อนนะปุ๋ยเกล็ดครับเพื่อนๆปุ๋ยเกล็ดไม่ว่าจะเป็นสูตรอ่าแปดยี่สี่ยี่สี่ในช่วงสะสมอาหารนะครับแล้วก็เป็นอ่ายี่สิบยี่สิบยี่สิบนะครับและอีกหลายสูตรมากๆเลยนะครับถ้าเราฉีดปุ๋ยเกล็ดนะครับให้เป็นประจำทุเรียนเราจะใบดำนะเพื่อนนะใบดำปึ๊ดเลยนะครับอย่างที่ หลายๆสวนหลายช่องที่เขาลงมามืออาชีพนะครับที่เขาทำกัน แต่ผมเองแค่นี้ผมพอแล้วนะครับนะไม่ต้องเอาเขียวอะไรมากมายแล้วครับเขียวเข้มมันวาวมีชีวิตชีวาแค่นี้ผมก็พอแล้วนะครับนะเพราะไม่เอาไม่เอาเยอะมากเพราะเอาเยอะมากนะครับทุกอย่างที่ฉีดเข้าไปในใบที่สเปรย์เข้าไปในใบถ้าเหลือนะเพื่อนนะเกาะอยู่ที่ใบ จะทำให้เขาเป็นเชื้อราได้นะครับเพราะนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับเราเอาเชื้อรามาใส่แล้วก็จะต้องมาตามแก้เชื้อราอีกเอาพอดีพองามนั่นเพื่อนนะเพราะนั้นบทสรุปนะครับเพื่อนนะปุ๋ยทางดินจะทำให้พืชเจริญเติบโตรากต้นกิ่งก้านใบนะครับจะไม่เขียวเข้มมากนะครับแล้วก็จะมีตัวแมกนีเซียมแมกนีแคลเซียมแมกนีเซียมจะทำให้เขาเขียวเข้มขึ้นอีกนะครับแล้วก็ธาตุรองนะครับเพื่อนๆนะธาตุรองในจุลธาตุในปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์จะทำให้ใบเขียวเข้มเงามันวาวนะครับเนี่ยครับมันวาวอย่างนี้นะครับเพื่อนครับ เพราะฉะนั้นที่จะเลือกเพื่อนๆมือใหม่จะเลือกหามามาใช้ก็คือตัวธาตุรองนะจะฉีดก็ได้นะเพื่อนนะจะฉีดก็ได้อาทิตย์ละครั้งอย่างนี้อ่าก็จะทำให้ทุเรียนนั้นมีใบเขียวเข้มมันวาวหรือใครมีสตังค์หน่อยก็ซื้อปุ๋ยพี่คิงนะครับมาใส่ต้นละประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะครับเพื่อนๆนะอาทิตย์หนึ่งผ่านไปผมรับประกันได้เลยนะครับใบเงามันวับเลยเลยนะครับนะแล้วก็จะได้สองอย่างได้ช่วยเชื้อเชื้อราได้ช่วยควบคุมเชื้อราร้ายทางดินทุเรียนผมไม่ได้ใช้ยาเชื้อรานะครับมีอยู่นั้นเพื่อนนะเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเอามาให้ดูนะครับว่ายาเชื้อราผมใช้ตัวไหนและฉีดอย่างไรนะครับที่ทำให้ทุเรียนไม่เป็นเชื้อราเลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามใครอยากได้เขียวเข้มเขียวมันก็จัดตามที่ผมบอกนะครับจะไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนขอบคุณและสวัสดีครับ